สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับบัส NBP นะครับไปเที่ยวเช่นเคยนะครับ เราจะไปที่จังหวัดชัยนาทนะฮะจะมีร้านกาแฟชิคๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา และพาไปกินร้านผัดไทย เจ้าตำนาน สี่สิบ ปี อีกสถานที่หนึ่งที่ต้องไปแน่นอนคือ สถานที่วีรชนคนกล้าของจังหวัดชัยนาทนะครับ โดยวันนี้เราจะเดินทาง ไปโดยเจ้าคันนี้ครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็นรุ่น E รุ่นพื้นฐานนะฮะ ซึ่งต้องบอกกันว่าเจ้าคันนี้แหละจะพาเราไปเที่ยวกันนะ โดยระยะทางจากที่นี่นะฮะ จากที่นี่นะครับ ถึงชัยนาท สองร้อยสิบเก้า กิโล มันจะเป็นยังไง การขับขี่จะนุ่มนวลแบบไหน และการเดินทางเราจะไปพบเจออะไรบ้าง ไปกับผมครับบัส NBP ไปครับ เราก็ขับมาได้ประมาณสัก แปดสิบ กิโลนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ที่ขับกันมาเนาะ ก็อยู่ในคันนี้นะฮะ เจ้าตัว TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด เป็นเป็นตัว E นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าขับมาแล้วค่อนข้างนุ่มนวลเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ สำหรับของเกียร์ ซี วี ที นะฮะ ตัว เจ็ด speed นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับสำหรับตัวรุ่นเกียร์อัตโนมัติรุ่นรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ภายในต้องบอกกันว่าเคร่งขรึมดีกว่า เพราะว่าเป็นเบาะสีสีเทาเข้มสีดำนะครับ ภายในตกแต่งด้วยโทนแนวสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ดำนะครับ ต้องบอกกันว่าขับมันมาก เครื่องพันแปดนะครับ ขับต่างจังหวัดก็ดีขับในเมืองก็โอเคนะสิ่งที่ส่วนของภายในรถนะครับ ก็จะมีส่วนของช่อง ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ เปิดเพลงได้ แล้วก็มีส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ซึ่งเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือช่องแอร์เขาจะทำเหมือนกับ รถยี่ห้อยี่ห้อนึงคือแนวแนววินเทจนะครับก็คือด้านหลังก็จะมีที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เหมาะกับการมาเป็นครอบครัว ตัวนี้สำคัญเลยนะฮะมีนี่โหมดสปอร์ตจะใช้ในส่วนของการเพิ่มอัตราเร่งในขับขี่ที่ต้องการความความเร้าใจตื่นเต้นเร้าใจต้องแนวใช้แนวสปอร์ตนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับรถตัวนี้ครับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปีสิบเจ็ด นะครับ ถ้าใครหารถ segment นี้นะครับ อยากได้ราคาดีๆ ต้องมาที่เราครับ NBP CAR โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เก้า เจ็ด สี่ หก สี่ เบอร์คุณปูนะฮะติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าเรานำเข้ามามัน สี่ห้า คันนะครับที่เอามาให้ลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้ไปไปต่อที่ชัยนาทกัน ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดชัยนาทแล้วนะที่ร้านนี้เลยครับร้านแรกครับผมของจังหวัดชัยนาทที่เรามาวันนี้คือร้าน Sunset Coffee นะครับผมต้องบอกว่าจุดเด่นของร้านนี้คือเป็นร้านกาแฟริมน้ำวิวบรรยากาศโรแมนติกสุดๆนะครับและที่สำคัญคือร้านนี้นะครับแต่ง แนวชิคๆไม่เหมือนใครเพราะว่าอะไรร้านนี้นะฮะมีมอเตอร์ไซค์ มาตกแต่งด้วยนะครับแล้วตัวร้านเนี่ยตกแต่งเป็นแนว loft นะครับการตกแต่งร้านจะเป็นยังไงจะสวยแบบไหนบรรยากาศร้านจะสวีทอย่างไรนะฮะและที่สำคัญคือรสชาติกาแฟจะล้ำแค่ไหนไปกับผมครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ร้านแล้วนะครับ Sunset นะร้านนี้เป็นร้านที่ใช้กาแฟเกรดพรีเมียมครับแล้วก็มีต่างประเทศด้วยนะครับผสมแล้วก็ที่สำคัญคือเบเกอรี่เขาค่อนข้างที่จะโหสุดยอดเลยนะครับดูดินะเพียมเห็นไหมฮะ ที่บอกว่า exclusive มากจริงๆนะครับมุมหนึ่งก็คือมุมริมแม่น้ำเลยนะฮะตรงนี้ก็คืออยู่บนแพนะคุณต้องจองก่อนนะครับถึงจะเข้ามานั่งตรงนี้ได้นะฮะตรงนี้คือริมน้ำแล้วก็ที่สำคัญคือใครอยากจะมี activity คือกิจกรรมต่างๆอย่างริมแม่น้ำอย่างเช่น พายเรือมาได้เลยครับตรงนี้จะมีส่งชูชีพให้นะครับให้กับบริการลูกค้าทุกท่านนะครับมารีวิวกาแฟก่อนเนาะตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เขาบอกเป็น signature ของทางร้านนะครับชื่อว่า Cloud Latte นะครับ ก็เป็นเมล็ดกาแฟไทยนะครับชิมก่อนแล้วกันนะ อืม รสชาติเข้มข้นดีครับ แล้วก็ คือไม่ใช่เข้มข้นอย่างเดียวสิเขาเรียกว่ารสชาติละมุนดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาใช้นมค่อนข้างที่จะหอม มันทำให้กลิ่นของกาแฟเนี่ยชัดขึ้นนะครับอยากให้ลองครับ ร้านต่อไปที่เราจะไปคือร้านผัดไทยสี่สิบปีฮะ ผัดไทยสี่สิบปีฮะบอกเลยครับว่า ทำไมถึงสี่สิบปีมีคำตอบมันอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันครับผมไปไปกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านต้นตะขบนะครับร้านผัดไทยอายุยืนนานถึง สี่สิบ ปีนะครับถึงบอกเป็นตำนานของที่นี่นะครับของที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมมีหาอะไรที่น่าชิมอีกนอกจากผัดไทยเดี๋ยวตามผมไปครับผมไปกับบาส NBP ไป ตอนนี้นะเราก็อยู่ในร้านนะครับร้านต้นตะขบนะครับคนในร้านเยอะมาก นะร้านนี้ต้องเป็นร้านที่แบบร้านที่คนต้องมานี่ครับได้รางวัลต่างๆมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลชวนชิมไม่ว่าจะเป็นไอช้อยส์ก็มีด้วยนะครับต่างๆมาที่สำคัญคือร้านเนี้ยคนเต็มตลอด ต้องบอกนะที่ผมผมมามาถึงที่เนี่ยประมาณสักบ่ายแปดสองโมงนะครับคนยังแน่นร้านเลยเราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับจังหวัดนี้ชัยนาทเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็ ที่บอกแล้วปักหมุดไปที่นี่เลยร้านต้นตะขบนะฮะบอกว่าเป็นร้านที่ดังมาก จะดังไงจะอร่อยไงเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับอาหารของเขาก็บอกผัดไทยเนี่ยเด็ดมากแล้วก็ปลาแม่น้ำที่เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าสุดๆทุกเมนู เดี๋ยวเมนูจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะนะครับผม เอาละครับตอนนี้เราสั่งมานะครับที่นี่ดังผัดไทยครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาชิมผัดไทยก่อนนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ นะครับ อืม คือเขาไม่เหมือนใครนะเขาจะไม่ใช่หวานนำนะที่เนี่ยเขารสชาติแบบกำลังพอดีอ่ะ แล้วก็พอบีบของมะนาวปุ๊บนะมันรสชาติมันใช้ได้เลยต่อมาครับ ชิมนี้เลยนี่ครับ มันปลากายครับผม อืม อร่อยมากเลยอืมตัวของเนื้อปลาเขาเหนียวหนึบนะครับเหนียวหนึบแล้วก็ไม่ไม่ไม่เผ็ดมากพร้อมกับเขาน้ำจิ้มใช้ได้เลย สุดยอดมากครับผมมาปลากายครับ ต่อมาครับเมนูต่อมาปลาเนื้ออ่อนนะครับใช้มือนะครับใช้มืออืม อืม ไม่คาวปลาสดมาก มันก็หอม หอมมากนะครับที่สำคัญคือ เนี่ยดูเลยคือรสชาติเขาทำดีมากนะครับเนื้อปลา อืม เยี่ยมครับผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายนะครับอันนี้ ของดังร้านนี้ อืมรสชาติจัดจ้านเนื้อปลาเด้งกำลังดีครับต้องมาต้องสั่งผัดเผ็ด ลูกชิ้นปลากาย อย่างนี้นะ ร้านต้นตะขบนะครับชื่อนี้รางวัลต่างๆเหล่านี้ได้มาเพราะรสชาติล้วนๆครับคุณภาพบริการรสชาติดีมากเลยครับ แนะนำให้มานะครับร้านต้นตะขบ นะครับอยู่จังหวัดชัยนาท search หาใน Google เจอแน่นอนครับผม จากที่เราทานอาหารนะครับร้านผัดไทยนะครับที่มีอายุถึง สี่สิบ ปีนะครับผมแล้วก็เราทานกาแฟเรียบร้อยเนาะกาแฟริมน้ำนะครับตอนนี้ก็มาอยู่นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับบอกว่าที่นี่คือเมืองสรรคบุรีนะฮะเป็นเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นเมืองโบราณเก่าแก่ละกันเนาะตั้งแต่สมัยนู่นเลยสุโขทัยตรงนี้ถูกเรียกว่าเมืองแพร่ศรีราชานะตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกกันว่าเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานจริงๆนะครับแต่ว่าเหนืออื่นใดเลยนะครับตรงนี้นะเราอยู่ตรงที่หน้าอำเภอ สรรคบุรีนะฮะซึ่งตรงนี้มีจุดแลนด์มาร์คที่น่าสนใจก็คืออนุสาวรีย์ขุนสรรครับผมผู้กล้าของหมู่บ้านบางระจันนะครับเป็นหนึ่งใน สิบสอง ผู้นำชุมชนของบางระจันนะขุนสรรเองนะครับก็จัดสร้างไว้ที่นี่แล้วก็เป็นที่บวงสรวงนะครับเป็นที่ศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอสรรคบุรีนะครับผมนะฮะความงดงามจะเป็นแบบไหนเราไปดูกันเลยครับผมไปกับบาส เอ็น พี นะครับ นี่นะครับเราก็มายืนอยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์นะครับของขุนสรรนะครับซึ่งขุนสรรเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษแห่งลุ่มน้ำน้อยนะครับเป็นหนึ่งในผู้กล้าของชาวชุมชนบ้านบางระจันนะครับที่ว่ามีการต่อสู้กับพม่าถึงเจ็ดครั้งเจ็ดครานะครับถูกเขียนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะครับว่าท่านคือขุนสรรนะครับผมอนุสาวรีย์นี้นะครับจัดสร้างนะครับเมื่อประมาณวันที่สิบเก้านะครับมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับผมทุกๆวันที่สิบเก้ามกราคมทุกๆปีก็จะมีการบวงสรวงนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดศูนย์รวมศูนย์กลางของอำเภอสรรคบุรีที่สำคัญคือเขามาบนบานศาลกล่าวครับจะใช้ในส่วนของกระบือนะฮะหรือควายเองครับมาในการแก้บนนะครับผมซึ่งตรงนี้เยอะมากนะครับตรงนี้ทางด้านหลังของอนุสาวรีย์ก็คือเป็นในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆหมดเลยนะครับผมนะฮะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากให้ลูกเพจท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านมาเที่ยวกันนะครับที่นี่ครับ สรรคบุรีที่นี่ชัยนาทครับผมที่นี่ ถิ่นผู้กล้าขุนสรร วีรบุรุษลุ่มแม่น้ำน้อยครับผมกับบาส เอ็น พี ครับ ก็จบแล้วนะครับกับทริป one day trip นะครับ ตอนนี้เราปิดจบคลิปที่สังขบุรีเนาะต้องบอกก่อนว่าตลอดระยะเวลาประมาณสัก สาม ชั่วโมงนะครับ จาก NBP สมุทรปราการมาถึงจังหวัดชัยนาทนะครับ ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรบวกลบนะครับ เจ้าคันนี้ครับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขับได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็ตอบสนองต่อการขับขี่ได้อย่างดีมากเลยนะครับ แล้วก็พิเศษของเขาคือเขาจะมีโหมดสปอร์ต ซึ่งโหมดสปอร์ตตัวนี้ขับทางไกลบอกว่าสนุกมากจริงๆ ตัวนี้สีขาวนะครับ มีมาไม่เยอะนะฮะ กับราคาที่ผมจะให้คุณนะ บอกเลยตอนนี้เราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าคุณมาภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ เดือนแห่งความรักผมมีโปรโมชั่นดีๆ ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ราคานี้บอกเลยนะฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนหมดแล้วนะครับ อย่าช้านะ รีบมาได้เลยนะครับ คันนี้รอคุณอยู่กับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเจ็ด คันนี้ครับ แล้วหวังว่าโอกาสที่พี่ทุกท่านจะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อกำลังใจให้เรานิดหนึ่งในการทำสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมบัสเอพีและและทุกคนน้องๆ ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผม